ญิ๋งญิ๋งศรุชา เซ็กซี่ทุกองศาในชุดบิกินี่สีฟ้าสดใส ซัมเมอร์นี้ต้องลุกเป็นไฟ ต้อนรับซัมเมอร์กันแบบจุกๆ จนทำเอาหนุ่มๆหัวใจสั่นระทวย เมื่อเหล่าบรรดาซุปตาสาว ลุกขึ้นมาสลัดผ้าเสิร์ฟความเซ็กซี่แบบจัดเต็ม ทำเอาไอจีไฟลุกกันเป็นแถว อย่างล่าสุดนักแสดงสาวหุ่นแซ่บอย่างญิ๋งญิ๋งศรุชา ก็ขอเสิร์ฟความเผ็ดด้วยชุดบิกินี่สีฟ้าสดใส อวดหุ่นเป๊ะ เอวเป็นเอว อกเป็นอก ขาเรียวยาวผิวขาวเนียนกริบ หน้าท้องแบนราบ และแม้ว่าจะมีเสื้อเชิ้ตสีขาวสวมใส่ทับเอาไว้ แต่ก็ไม่สามารถปิดบังความเซ็กซี่ขยี้ใจเอาไว้ได้เลยค่ะ งานนี้ขนาดเพื่อนๆในวงการยังต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวในความเผ็ดความแซ่บที่นานๆจะมาทีแต่ดีต่อใจสุดๆไปเลยค่ะ